เฮ้ยวันนี้เป็นวันที่น่าเบื่ออีกวันหนึ่งมีแต่คนแต่งชุดสวยกันทั้งนั้นเลยตังซื้อชุด เฮ้ย
เฮ้ยซื้ออะไรดีวะ
ไม่น่าเชื่อเลยจริง
อะไรมิดกันทำอะไร
ๆไม่มีตังค์ซื้อเอ็มพี่
เอ้า
ไม่มีตังค์ซื้อชุดสวยๆเลยอะ
เอ้า ก็ร้านเปิดใหม่ก็มีทำไมไม่ไปอุดหนุนนะไอชื่อร้านอะไรวะร้าน Black Market อ่ะเออมันบริเขาเรียกว่าอะไรวะจำหน่ายเอ็มโคตรถูกเลยเองไม่ลองติดต่อไปแค่
อุ้ย ขนาดนั้นเลย
แค่จิ้มลิงก์ข้างล่างคลิปเนี่ยเบา
ไม่มีนะ
ๆลิงก์ข้างล่างล่างรายละเอียดคลิปอ่ะมีกันรายละเอียดคลิปจิ้มตรงนั้นอ่ะ
ไม่ไม่มี
มันมี
ไม่มี
มันมีอยู่ตรงนั้นมันมี
ไม่มี ไม่มี
จิ้มเบาๆแล้วเข้าไปซื้อเอ็มมันมีทำไมโง่อย่างนี้แล้ว
ไม่มี เฮ้ยไม่มี
มันมีมิตรกันมันมีเว้ยมันมี
ก็ไม่มีไงมันไม่มี มันไม่มี
ไปดู
มันไม่มี
ไปดูก่อน
ไม่ไม่ไม่ดูดูไม่ได้
ไม่ตายเหรอ
โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพวกผมไม่ Dislike forty อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะฮะเกี่ยวกับหอกนะที่เราเล่นๆกันมานี่แหละนะฮะตอนนี้ก็เวลร้อยห้าสิบแล้ว เนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าช่วงแรกผมเล่นเป็นยังไงนะฮะก็ให้ไปดูเอ่อคลิปหอกเลเวลหนึ่งร้อยนะฮะที่ผมได้ทำไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะฮะก็ไปดูตรงนั้นเพื่อ เป็นแนวทางในการเริ่มเล่นนะฮะ สำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของเอ่อหอกณปัจจุบันเราก่อนว่า มันไปถึงไหนกันแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอตีหนึ่งตัวก่อนนะฮะ ใช้ skill นิดนึงนิดหน่อยนะฮะ มานี้นะเริ่มเริ่มเริ่มเฉียดล้านเริ่มเข้าล้านแล้วนะฮะ อ่ะประมาณนี้ ก็จะเห็นได้ว่า damage ขึ้นล้านแล้วเนาะสำหรับหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะปีกละห้าแสนนะฮะห้าแสนหกแสนประมาณนั้นณตรงนี้นะฮะมีอะไรอัปเดตจากเดิมบ้างนะฮะก็มาดูจากเอ่อ skill ก่อนละกันเอ้ย status ก่อนละกันนะ status ผมจะอัพเป็นเอ่อ เอ ที อาร์ นำไปหมดเลยนะฮะแล้วก็เอามาลง เอ จี เนาะเพื่อที่ว่าจะได้มีความเร็วนะฮะ ในการไอทำอะไรต่างๆนะที่จริงผมก็เคยคิดว่าถ้าเอาไปอัพ dex เนี่ยมันจะแรงกว่าเดิมไหมแต่ดูจากสถานการณ์แล้วหอกมันไม่ใช่ตัวที่แบบมันมันช้าฮะเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องอัพ เอ จี ด้วยแล้วรู้สึกว่า จะมี damage ที่ดึงจาก เอ จี ด้วยมั้ง นะฮะ โอเคก็ให้อัพตามหน้าเมื่อกี้นะก็ เอ ที อาร์ นำแล้วก็ เอ่อ เอ จี ตามนะฮะในส่วนของ skill เนี่ย ก็เพิ่มมาจากคลิปที่แล้วอยู่เหมือนกัน นะอันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะมาเอา War Cry สิบเนาะ แล้วก็เอ่อ decoy เนี่ยที่จริงต้องอัพนะฮะแต่ผมยังยังไม่อัพนะยังอัพไม่ได้นะฮะแล้วก็ สกิลเวทแน่นอนว่าเอา final มาเอาเซตเอ่อเอาเซตตัดสกิลมานะฮะเอา Impact มาอัพเจ็ดนะฮะ แล้วก็ชาร์จ เอ็ม พี หนึ่งนะ ต่อไปก็ สกิลสนับสนุนยังไม่มีอะไรนะยังไม่มีอะไร สกิลสู้รบให้อัพ เป็นสิบ สิบ สิบหมดเลยนะฮะ นี่ สี่ช่องนี้นะฮะสิบหมดเลย มันจะเริ่มมีความแรงมากขึ้นนะฮะในช่วงที่เลเวลเราถึงถึงตรงนี้แล้วนะฮะตรงนี้ก็อัพเป็นเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็อัพมาอัพผ่านเพื่อเอาฟุกุจินะแล้วก็ไอ้ทูแฮเนี่ยผมจะเน้นย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่จะไปใส่ในช่องอาวุธรองไม่ว่างไปใส่มีดใส่อะไรให้อัพห้าก็พอนะฮะ เพราะสกิลนี้จะเพิ่มให้เมื่อช่องอาวุธรองมันว่างอยู่นะฮะมันจะเพิ่ม damage ให้อัพเพื่อมาเอาไคลิกินะฮะ สกิลเผาไหม้ โอเคส่วนสกิลหอกก็ตามนี้นะฮะข้างบนก็เป็นอัพห้า ห้า ห้า ห้าแล้วก็หนึ่งแล้วก็ Dragon Tooth อัพเป็นสิบนะฮะสกิลกระโดดนะสกิลหากินของเรานั่นเอง ไอ้ตรงนี้นะฮะเอ่อโคนอสเนี่ยให้อัพมาด้วยนะฮะเพราะว่า มันจะเป็นการ ที่ผมใช้เซตเมื่อกี้มันจะเป็นการ เอ่ออะไรนะเหมือนไล่อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไปตีนะตีแล้วก็จะมีเหมือนมีอะไรที่มันจะคอยตีบอสอยู่ตลอดเวลาตรงนั้นจะคอยเพิ่ม เอ็ม พี ให้เราด้วยนิดหน่อยนะฮะก็อัพมาด้วยแล้วกัน อืมต่อไปก็นะฮะ ข้างล่างตรงนี้อัพสิบนะฮะนี่อัพสิบเนาะ อันนี้อัพสิบหมดเลยนะฮะเพราะมันต้องได้ใช้เยอะนะประมาณนี้ ส่วนของสวมใส่นะฮะของสวมใส่ก็จะเป็น หน้าตาประมาณนี้แล้วกัน นะฮะ หอกเป็นหอกสองรูนะฮะของผมใส่เป็นที่มันมีอัตราคียี่สิบเอ็ดเนาะเพราะคีผมขาดนะฮะส่วนชุด ผมใส่เป็น full damage สำหรับคนที่จะใส่ชุด full คีนะฮะเป็นพวก เอ ที อาร์ อะไรอย่างเงี้ย เอ ที อาร์ full คีอะไรเงี้ยให้เปลี่ยนหอกเป็นหอกแบบ full damage นะฮะก็คือมีหน้าตาเหมือนออฟเหมือนอันนี้แหละนะฮะประมาณนี้ ส่วน ที่นี่หมวกผมใส่เป็นเอ่อความเจ็บปวดที่แขนขวานะฮะแล้วก็ใส่สเตอรอดนะเป็นหินนะฮะ อันนี้ก็จะมี เอ ที อาร์ เจ็ด แล้วก็ Attack บวกแปดนะฮะเอ่อส่วนแหวนผมใส่เป็นแหวนมาเคน่านะฮะมีเซบูสกับกาวิเชฟเนาะ มาดูรายละเอียดของหินกันก่อน อันแรกผมใส่เป็นเฮเตอร์นะฮะ Attack แปด เอ ที อาร์ หกนะฮะอัตรา critical บวก หกเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็อีกอันนึงเป็นมาดุกนะฮะ Attack เจ็ด แล้วก็มีฟื้นฟู เอ็ม พี นะฮะคาดการณ์อีก สิบสอง นะ อันนี้ใส่เป็นด็อกเตอร์ปอมนะฮะมีการโจมตีระยะใกล้นะฮะอัตราคิเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะต้านภาวะผิดปกตินะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะฮะ อีกอันนึงเป็น เอ่อ กาวิเชฟนะฮะ เพิ่มการโจมตีระยะใกล้นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะความแม่นสามนะอัตราแล้วก็ เอ็ม พี สองร้อยนะตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อสเตลลอดนะฮะอัตราคิยี่สิบนะความแม่นหกสิบ เอ็ม พี สามร้อยความเร็วไล่หกร้อยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเซบุสนะฮะอัตราคิแปด attack อาวุธบวกสิบสองเปอร์เซ็นต์ความแม่นเอ่อสิบหกเปอร์เซ็นต์ทำไมผมถึงเลือกใช้อันนี้นะฮะเพราะว่ามันบวก attack อาวุธสิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งหอกมันมี attack พื้นฐานที่ค่อนข้างสูงฮะการบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์มันก็จะเพิ่มเพิ่มให้ได้ปริมาณมากนะสิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ร้อยหนึ่งเราก็ได้มาสิบสองแต้มนะฮะมีห้าร้อยก็อย่างว่านะฮะหกสิบเพิ่มมาหกสิบอะไรเงี้ยนะก็เพราะฉะนั้นไอ้หอกเราก็จะกลายเป็น หกร้อยไปเลยอะไรเงี้ย attack หกร้อยไปเลยอะไรเงี้ยนะฮะอีกอันนึงก็เป็นพลังโจมตีระยะใกล้เจ็ดนะฮะความแม่นสาม เอ็ม พี สองร้อยนะฮะเป็นสายเป็นกาวิเชฟซึ่งแน่นอนว่าหินอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะเพราะยังไม่รู้ว่าที่จริงแล้วสายเนี้ยมันต้องเน้นอะไรกันแน่นะฮะส่วน combo เนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเล่นนะฮะในเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนี้ด้วยก็แล้วกัน combo อันแรกนะฮะเป็น อันนี้ อันนี้ผมเอาไว้ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะเอาไว้ใช้ เอ่ออธิบายไง เอาไว้ใช้เปิด buff War Cry เฉยๆนะฮะไม่มีอะไรมากนะไม่มีอะไรมากแล้วก็ อันนี้ก็เป็น skill ที่ผมใช้สแปมนะสแปมเพื่อฟื้นฟู เอ็ม พี นะใส่ตามนี้เนาะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นของเอ่อ Dragon Tooth นะฮะ Impact นะ Dragon Tooth เต็มแดงแล้วก็ Final ปิดนะแค่นั้นเองมีแค่นี้แหละ combo นะในส่วนของการเล่นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปเล่นผมจะแนะนำตรงนี้หน่อย สายหอกเองเป็นเราอัพไคลิกิมานะฮะมันจะเกิดการเผาไหม้ตัวเองเพราะฉะนั้น Registerless ที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนไปหาเนาะอันนี้ผมก็ได้มาละนะฮะก็คือวิญญาณแห่งการเอ่อการต่อสู้ที่เผาไหม้นะฮะฟื้นฟู เอ็ม พี นะเอ่อการโจมตีของตัวเองนะฟื้นฟู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม พี เมื่อได้รับความเสียหายจากไฟไหม้นะฮะ ก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าเราต้องสแปมนะเพื่อเพิ่ม เอ็ม พี ให้เรานะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่ว่าเราต้องไปหามาใช้ เนาะ ก็ใครที่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ไปดูคลิปใน playlist ได้นะฮะ Registerless ส่วนวิธีการเล่นนะฮะรีวิวในจังหวะนี้เนาะ อันแรกเนี่ยเราต้องพยายามเพิ่มความเร็วให้ตัวเองโดยการเปิดลมกดก่อนซึ่งแน่นอนว่าลมกดเนี่ยมันจะติด combo นี้อยู่ นะฮะ มันจะติด combo นี้อยู่นี่เพราะฉะนั้นเราจะกดก่อนเล็งบอสก็ได้นะหรือว่าจะสู้บอสก่อนแล้วกดเลงเอ่อกดใช้ skill ก็ได้แต่ ก็ต้องอยู่ในระยะที่ห่างนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะสำหรับการใช้ skill นี้เนาะ เราก็ถอยออกมาก่อนนะฮะเพราะว่า skill ที่สองมันมันระยะมันค่อนข้างใกล้นะฮะเมื่อเราไล่ครบสามทีแล้วเข้าไปนะฮะมันก็จะประมาณนี้เนาะจะเห็นได้ว่ามันมีอะไรตีบอสอยู่ตลอดแล้วจะฟื้นฟู เอ็ม พี ให้เรานะในขณะที่ เราติดเผาไหม้อยู่เนี่ย นะฮะ มันก็ฟื้นฟูเหมือนกันอะไรประมาณนั้นนะ นี่เราก็สาดไปนะมันต้องสาดเรื่อยๆนะฮะเพราะว่า buff มันอยู่แค่ไอ้แปดเก้าวิไปสิบวินะฮะ ตรงนี้เราก็ไล่ไอ้นั่นไปนะ combo ที่ผมเอาไว้เปิด War Cry นะฮะจากนั้นก็กด Impact โดดรัวๆเลยนะฮะ ตามสมควรนะตามสมควร โดดเข้าไป นี่ฮะพยายามกด spam combo ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ไว้นะฮะนี่เห็นไหม แล้วก็โดดแล้วก็ตายนี่ก็คือวิธีการเล่นนะฮะสำหรับ combo เซตแรกไอ combo ที่สองนะฮะที่มีไคลิกิเนี่ยที่เอาไว้เปิด War Cry เนี่ย อันนี้เอาตรงผมก็ไม่ค่อยได้กดใช้หรอกนะฮะเพราะว่าการใช้ Dragon Tooth ในการโดดเนาะมันก็ค่อนข้างกิน mana เยอะนะมันกินทีละห้าร้อย เอ็ม พี เลยนะแต่ก็อย่างที่เห็นว่า damage มันก็ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นมันก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวสาธิตอีกทีแล้วกันนะฮะ อันนี้เรามีลมกดแล้วนะฮะกดกดไอ้กดตีบอสแล้วก็กดลมกดครั้งหนึ่งเพื่อใช้เซต combo นี้นะฮะ skill เนาะ เอาไว้ฟื้นฟู เอ็ม พี นะเราจะฟื้นฟู เอ็ม พี ได้ดีขึ้นเนาะ รอบอสมาทางนี้โอเคเมื่อมาถึงแล้วเราก็กดอีกทีนึง นะฮะ แล้วก็ไล่ combo ไอ้ War Cry ด้วยเลยก็ได้นะฮะ ที่จริงมันต้องแก้กันอีกเยอะนะฮะจากนั้นก็ โดดนะฮะ โดดเข้าไปอ่าสแปมโดดนะฮะสแปมโดดเมื่อหมดแล้วเราก็เหมือนเดิมอะ พยายามรีนะฮะเมื่อเลือดเราลด ลงเหลือ เอ่อต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ตามนี้เลย อืมเรียบร้อย โอเคเรามาพูดถึงการฟื้นฟู เอ็ม พี นะเมื่อเลือดเราเนี่ยอยู่น้อยนะเหลือไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลอดเลือด เอช พี นะฮะเราสามารถใช้ War Cry ของสาย War Cry Struggle ของสายหอกเนี่ยเพื่อฟื้นฟู เอ็ม พี มานาได้อย่างนี้ นะฮะอย่างนี้ แต่ในกรณีที่เราจะเพิ่มได้เร็วขึ้นก็เราก็ต้องเปิดลมกดก่อนนะฮะไม่งั้นมันจะไล่ช้านะมันจะไล่ช้า แล้วก็ไอ เนี่ย Quick Aura เนี่ยฮะมันกิน เขาเรียกว่าอะไรนะมันกิน กิน mana ศูนย์อยู่แล้วเรากดได้เรื่อยๆเพื่อให้เลือดของเราลดนะฮะเพื่อจะใช้ War Cry Struggle ในการฟื้นฟู เอ็ม พี นั่นเองนะฮะ เอ็ม พี ผมเต็มแล้วนะฮะ อีกสักตัวแล้วกันนะฮะเล่นไปเล่นมาก็มันนะ <laughs> โอเค ประมาณนี้เนาะประมาณนี้เนาะโอเคมันหันมาแล้ว อีกสักทีนึง นะฮะ แล้วก็เปิด War Cry มา War Cry อยู่ประมาณสามสิบวิหรือเปล่า นะฮะแล้วก็โดดสแปมโดดเลยฮะ โดดโดดอีกทีนึงโอเค หมด mana หมดเพิ่ม ระวังด้วยนะ เพิ่ม mana ฮะ อ่า ตอนนี้เลือด เลือดเหลือน้อยแล้วอ่ะกดอ่ะเห็นไหม War Cry Struggle ของเราใช้ได้ดีมาก อ่ะกด X นะฮะโดด มันโดดได้เยอะสุดสิบสองเมตรนะฮะโดดได้เยอะสุดสิบสองเมตรอันนี้ก็ สามารถทำ damage ได้ถึงหนึ่งล้านแล้วนะฮะก็มาอธิบายนะฮะในคลิปสั้นๆแล้วก็วิธีการใช้นะวิธีการใช้วิธีการเล่นนะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเห็นความมัน นะขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะฮะ Damage ที่เห็นอยู่เราจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่เป็น damage จากสายธาตุนะถ้าสายธาตุจะทำได้ดีกว่านี้นะแรงกว่านี้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวก็เราดูกันต่อไปนะเราดูกันต่อไปว่าจะไปทางไหนต่อนะสำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นเลเวลสองร้อยนะ คิดว่าน่าจะอัพ damage ได้เพิ่มเยอะมากขึ้นนะเพราะพูดถึงว่า เอ่อคลิปที่แล้วเรามาเรายังตี สองสามแสนอยู่เลยใช่ไหมฮะคลิปนี้เรามาเราก็ตีได้เป็นล้านแล้วนะถือว่าโอเคนะ โอเคสำหรับใครมีข้อมูลดีๆนะเกี่ยวกับสายหอกนะซึ่งผมเองก็ไม่ได้สันทัดอะไรมากมายนะแต่เอามาแชร์กันในตัวที่ผมเล่นอยู่นะใครมี trick ดีๆก็สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างหรือว่าผมพูดอะไรผิดไปเนี่ยนะก็ติเตือนกันได้ข้างล่างนะจ๊ะสงสัยอะไรก็ถามกันได้ข้างล่างแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไปตอบนะผม ผมจะได้ไปอ่านไปดูด้วยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวไงผมมา dislike forty ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม